けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy นะฮะ วันนี้ฮะ ในที่สุดลุงเขาก็ได้จัดจักรพรรดิเด็กมาที่เรียบร้อยแล้วฮะ แต่ว่าเขาไม่เอาเข้าทีมหลักฮะ เออ แล้วผมเอาเขาไม่ลงเลยฮะ คือ ในที่สุดผมก็ปลดล็อกให้ลุงสามารถมาซื้อจักรพรรดิเด็กได้นะ นี่ทำไปห้าดาวเลยฮะ ห้าดาวสี่ดาวม่วงนะฮะ แล้วก็ผลต่อสู้ฮะ นี่ฮะ เรียบร้อย ไม่สามารถเอาชนะลุงได้เลยฮะ ผมท้าสู้ไปเมื่อวานนี้ ขอโทษครับที่เรียกคุณลุงว่ากระสอบทรายฮะ จะเป็นยังไงนั้นไปรับชมกันเลยครับ อืม ผมก็ต้องตั้งทีมไว้ให้เอาเกวินอยู่ตรงกลางนะ เฮ้ย เพราะว่าผมอยากจะสตันจักรพรรดิเด็กกับเกวินฝั่งลุงนะ เออ แล้วก็โซนิกด้วย ก็เลยตั้งไว้ตรงกลางเลย เออ เนี่ยครับ เปิด ผมเร็วกว่านะ ฟังถึงฝั่งสี่เงาไปก่อนเลย แล้วก็ยุงแดงได้โจมตีเกวินไล่เตะฮะ ติดไม่ย่อท้อนะ อ่าครับ จังหวะนี้ ฝังสีเงาขึ้นกลับมาครับ ใส่อัศวินขับเคลื่อนผมปุ๊บ แล้วยุงแดงไล่โจมตีอัศวินขับเคลื่อนครับ โอเค ยังยืนได้แล้ว ชิบะฮะ ชิบะ คือหมาชิบะของลุงก็จัดมาสองตัวด้วยฮะ โคตรเอาเรื่องฮะ แล้วนี่ฮะ ชิบะบอมผมไปจัดไปก่อนเลยฮะ บึ้มไปสิบเก้าล้านนะฮะ แล้วยุงแดงไล่โจมตีไปที่จักรพรรดิเด็กฮะ ยังยืนได้อยู่ฮะ จักรพรรดิเด็กผมไล่ตีมา ไม่มี damage ฮะ เกวินไล่เตะ เกวินไล่เตะคืนกลับมา โอ้โห จักรพรรดิเด็กผมตายแล้ว ในนี้ stun ฮะ เกวิน นี่ฮะ stun จักรพรรดิเด็กได้ stun เกวินได้ แล้วทีมผมก็ยังแพ้อยู่ดี เพราะว่าหมาชิบะบอมที่เพิ่มเข้ามาฝั่งลุงฮะ โอ้โห พิษสงร้ายแรงจริงๆฮะ จู่โจมพริบตาสบายสับหมาเฝ้าบ้านแมนครับ แล้วชิบะผมไล่ตี เกวินไล่เตะ อัศวินกับเพื่อนผมลงไปนอนเลย เดี๋ยวต้องโยก โยกอัศวินไปไปไว้ตรงอื่นแล้ว เพราะว่าอันนี้โดนโซนิกเต็มๆเลยนะฮะ โอเคครับ ไล่ตีมาครับ จังหวะนี้ ยุงแดงไล่โจมตีเกวินฮะ ชิบะไล่โจมตีเด็กครับ แล้วนี่ฮะ เข้าสู่ turn ที่สองฮะ สนามแรงบิดมาก่อนฮะ แล้วก็ไล่ตี โซนิกผม เอ่อ ฝังสี่เงาแล้วยุงแดงไล่โจมตีปู่บอมฮะ แล้วเกวินไล่เตะจักรพรรดิเด็กมาครับ เกวินไล่เตะคืนกลับมาครับ โอ้โห ฝังสี่เงาครับ ใส่ยุงเต็มๆเลยฮะ เดี๋ยวต้องปรับ ปรับแผนแล้วเนี่ย เออ ปรับแผนแล้ว โอเค ผมก็น่าจะแพ้ไปนะ เพราะว่ามันไม่ขึ้นด้วยแหละว่าผมชนะ เออ เกวินไล่เตะคืนกลับมาฮะ แรงจัดๆเลยนะฮะ อ่าครับ เกวินผมครับ stun อีกรอบนึงไหม ปึ๊บ โอเค จังหวะนี้ stun จักรพรรดิเด็กลุงไม่ได้นะ รอรับแรงกระแทกเลยครับ มาครับ ชิบะบอมฝั่งลุงบึ้มไป เท่าไหร่ สิบสามล้านฮะ โอ้โห แล้วตัว damage ผมลงไปนอนเรียบร้อยฮะ เหลือแค่โซนอีกตัวเดียวที่โดนไล่ตีไล่เตะเรื่อยๆฮะ ก็น่าจะแพ้ไป ผมขอกดข้ามนะ เดี๋ยวไปปรับทีมแป๊บหนึ่งนะฮะ เอาละครับ จัดทีมฮะ เอาปูบอมไปไว้ข้างบน เอ้ยปูปู่บอมต้องรับแรงกระแทกไอ้นี่ดิเออขอเก็บอัศวินขับเคลื่อนไว้ตรงกลาง ไม่ใช่ ขอเก็บอัศวินขับเคลื่อนไปข้างล่าง เพื่อที่ได้ได้อยู่นานๆนะฮะไปครับขอท้าสู้ลุงอีกรอบนึง มันน่าจะสู้ยากจัดๆเลยฮะไม่สามารถสู้ได้ฮะ ไม่ก็มีอีกอย่างหนึ่งคือ stun เกวินข้างล่างเรื่อยๆแต่ว่าเมื่อกี้ก็ stun เกวินสองตาแล้วนะเออ โอเคฮะฝังสีเงาใส่ยุงแดงฮะ ยุงแดงไล่โจมตีฮะเนี่ยยุงแดงตายไหมโอ้ ติดไม่ย่อท้อนะมาครับ เอาละครับ มาครับรับแรงกระแทกฝังสีเงาใส่ปูบอมครับปึ๊บแล้วยุงแดงไล่โจมตีมาฮะ ติดไม่ย่อท้อเป็นที่เรียบร้อยฮะ โอ้โหแล้วหมาชิบะไล่ตีปู่บอมเรื่อยๆเลยเกวินไล่เตะไปที่ยุงแดงฮะ เกวินไล่เตะคืนกลับมาครับเอาละครับ ชิบะบอมผมบึ้มไปฮะจังหวะนี้ บึ้มไปยี่สิบเอ็ดล้านฮะยุงแดงลงไปนอนเลยฮะยุงแดงไล่โจมตีไปที่จักรพรรดิเด็กฮะชิบะไล่โจมตีจักรพรรดิเด็กเกวินไล่เตะจักรพรรดิเด็กอืมเลือดไม่ล้นเลยฮะ แต่เกวิน ไล่เตะคืนกลับมานี่ผมจะตายให้ได้เลยนะนี่ฮะ stun โอ้ stun สวยอยู่นะ stun ไปที่จักรพรรดิเด็กฮะ stun ไปที่เกวินด้วยแต่เกวินหลุดจาก stun แล้วไล่เตะไปที่จักรพรรดิเด็กผมตายไปเลยฮะโอ้โห เนี่ย ชิบะก็ยังไล่เตะอยู่นะฮะ เกวินไล่เตะคืนกลับมาครับเอาครับแฟดทะลวงมาครับ ปึ๊บมา ชิบะไล่ตีฮะโอ้โหไล่ตีโคตรแรงฮะโอ้ชิบะสองตัวฮะลุงเอาเรื่องจัดๆฮะ แล้วโซนิกเขาจะตายแล้วโซนิกลุงตายฮะเอาแล้วฮะ โอ้โหแต่มันไม่ขึ้นว่าผมชนะดิผมแพ้ยังไงแพ้เนี่ยฮะ ชิบะสองตัวนี่ฮะตีแรงจัดๆฮะ สนามแรงบิดมาชิบะผมไล่ตีไปที่จักรพรรดิเด็กฐานฟอร์มซิลเวอร์ครับเอายังไม่แปลงร่างเป็นร่าง transform นะ อ๋อ แล้วทีมข้างหน้าของฝั่งลุงมีจักรพรรดิเด็กไงทำให้ไม่ติดสถานะสนามพลังนะฮะอย่างนี้ผมต้องปรับเปลี่ยนทีม อัศวินขับเคลื่อนน่าจะตก meta ไปเลยนะจังหวะนี้ <laughs> โอ้แย่จัดน่าจะยื้อจนถึง turn สุดท้ายเลยว่ะเนี่ยเนี่ยชิบะไล่ตีเกวินไล่เตะจักรพรรดิเด็กลุงก็ใกล้ตายแล้วฮะ เอาละฮะ ลูกเตะวายุสลาตันฮะ นี่ติด stun ไปยุงแดงไล่โจมตีไปที่จักรพรรดิเด็กฮะเกวินไล่เตะเออเด็กจักรพรรดิเด็กลุงก็ตายไปแล้วฮะแต่ว่านี่ฮะผมต้องรับแรงกระแทก โอ้นี่เลย stun สามตัวอย่างนี้เรียบร้อยเลยฮะ ชิบะก็ไล่ตีไปที่อัศวินขับเคลื่อนเรียบร้อยฮะ เกวินไล่เตะ ไม่ได้ออกครับ จู่โจมพริบตาครับปาดไปจังหวะนี้ชิบะไล่ตีฮะ เกวินไล่เตะโอ้โหแล้วติดไม่ย่อท้อแล้วฮะสำหรับอัศวินขับเคลื่อนผมโอ้อัศวินขับเคลื่อนถึงไม่ติด stun ยังไงก็ตายอยู่ดีฮะโดนเกวินไล่เตะเรื่อยๆอืมโอเคพอเข้าใจแล้วโอ้แต่การมาของหมาชิบะสองตัวของฝั่งลุงทำให้แบบ ผมนี่ตึงจัดๆเลยนะ เออไม่มีทางชนะได้เลย <laughs> ไม่มีทางชนะเลยเอาว่าจัด position มาเกือบทุก position แล้วไม่ว่าจะ stun เด็กก่อน stun เกวินก่อนหรือ stun ทั้งสองตัวอย่างที่เห็นกันในคลิปครับ เออ โคตรเอาเรื่องฮะไม่ก็ต้องเอาอัศวินขับเคลื่อนออกไปแล้วจะ เอาเกนจิไลนิ่งมาแทนหรือว่ายังไงก็ แต่ผมว่าตอนนี้ผมไม่สามารถเอาชนะลุงได้โอ้โหแล้วเกวินเขาแรงจัดๆเลยหมาชิบะเตะสองทีนี่ฮะโซนิกลงไปนอนเรียบร้อยฮะ โอ้โหแล้วชิบะก็อยู่ turn ถึง turn ที่สามนะถ้าไม่มีชิบะนี่สู้ได้อยู่นะเออ เรียบร้อยฮะแล้วข้างหลังลุงนี่แผนแผงหลังนี่หนาจัดๆฮะ ลุงก็เอา จักรพรรดิเด็กมาแทนอัศวินขับเคลื่อนเนาะถึงอัศวินขับเคลื่อนลุง ถึกแค่ไหนแต่จักรพรรดิเด็กโกงกว่าเยอะฮะ โอ้โหแล้วนี่ฮะ ไล่ตีกันไปโอ้โหไม่เข้าเลยฮะ ไม่เข้าเลยฮะโล่หนาจัดๆฮะเหลือแค่สามตัวนะ ฝั่งลุงผมเหลือแค่สองตัวฮะหมาชิบะไล่ตีโอ้โหแล้ว ยุงแดงจะตายให้ได้ฮะแล้วถึงรอบที่สี่ฮะ turn ที่สี่นี้ จากเออชิบะก็หายไปฮะเกวินลูกเตะวายุสลาตันมาเรียบร้อยฮะเหลือปู่บอมตัวเดียวรอรับแรงกระแทกเป็นกระสอบทรายให้ลุงเรียบร้อยแล้วฮะ เอื้อ เลวินไล่เตะอือหือ ควงหมัดเหล็กวายุไซโคนมาครับปึ๊บ แล้วเกวินไล่เตะขึ้นกลับมาเรียบร้อยฮะ ผมก็ไม่สามารถเอาชนะลุงได้แล้วครับให้ลุงอยู่ที่ เฮ้ยลุงอยู่ที่สามแปลว่าไลเกอร์ชนะมา <laughs> โอเคก็ให้เขาสู้กันไปนะฮะผมก็ขออยู่ที่สี่ที่สามกันไปนะฮะ ยกที่สองให้ลุงครับ ขอโทษครับที่ว่าลุงว่าเป็นกระสอบทรายของผม <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับกดติดตามกันมาเยอะๆนะครับผมขอร้องแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ